สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น ark valguero อีกแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นตัวอะไรกันดีกว่าครับเพราะว่าวันนี้เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเราถ้าเราอยากจะมีโอกาสได้สร้างนะครับเราต้องสร้างไอ้พวก position มาก่อนนะครับ position ก็เอามาวางตู้วางอะไรต่างๆ มากมายนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเล่นการจับสัตว์แปลกๆดีกว่าครับไม่ถึงกับว่าแปลกมากครับก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากครับเพราะว่าผมก็รู้อยู่ดีว่ามีคนทักมาว่าไอ้ map มันเป็นคนละ map ก็จริงแต่ว่า mod น่ะมันใช้ mod แบบเดียวกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงนะครับก็อยากจะทำให้มันแบบว่า map น่ะมันเต็มไปด้วย mod อื่นๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็น mod ซ้ำกันนะครับโอเคทีนี้เราก็ไม่อยากผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะแก้ไขยังไงนะครับไอ้ map พวกนี้ครับโอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับไป อืมเอาตัวอะไรไปจับดีวะ เดี๋ยวอันนี้เราสร้าง position มาก่อนดีกว่าโอเคสร้างอะไรมาได้บ้างนี่รู้ engram ไม้ยังอ๋อขาดไม้โอเคไม้ใช่ไหม ไม้ก็ต้องขอเอ็นไคโลเลยโอเค เอ็นไคโลมีไม้เท่าไหร่โอ้ยโหมีแต่ flint กับหินมีแต่ flint กับหินเหรอเนี่ยโอ้โหในตัวมีอะไรบ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวสามเขาอะ สามเขามีอะไรบ้าง เออมีไม้อยู่มีไม้อยู่ไม้อยู่ที่ตัวเราอันนึงอ๋อได้หอกพิษมาด้วยนี่หว่าแจ่มเลยแล้วก็เอาแทสมาโอเคนาสติ๊กด้วยมาโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่มีอะไรละโอเคเราก็มา craft position กันเลยนะครับได้มาเท่าไหร่เนี่ยได้มาหนึ่งอัน โอเคหนึ่งอันก็ยังดีวะดีกว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่ะลงลงลง เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับเอา position มาวางไว้ตรงนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยไว้ทำเป็นบ้านใหม่นะครับโอเค นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะหาขวานมาครับขวานมาไว้เลขสอง pickaxe ไว้เลขหนึ่งเลขสามโอเค ตัดไม้เลยเออนั่นแหละได้ไม้มาแล้วครับ ทีนี้เราก็ทำการ craft เลยทำการ craft อะไรดี craft ตู้ดีกว่ามันมีตู้ไหมมันต้องมีตู้ไว้เก็บของตู้เล็กๆก็ได้อันนี้ใช้สามสิบห้าอันนี้ใช้เท่าไหร่ยี่สิบห้าตู้นี้เก็บสามสิบห้าใช่ไหมแต่เราลองดูตู้ต่อไปอีกครับงั้นก็เอาตู้นี้เลยครับ โดโดเอ้ย เอ้ยเอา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  เอาอะไรอะไรอะไรฮะเอ้ย เฮ้ยโดโดมานี่แล้วเอ้ย ต้องฆ่ามึงก่อน เฮ้ยเลเวลเท่าไหร่วะมึงอะ เลเวลพันห้าร้อยสองโอ้โหย โอ้โหเฮ้ยตัวเฮ่ตัวเฮ่ ตัวเฮ่มาเฮ้ยตัวเฮ่มาเฮ้ย ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ฆ่าไปเลยเออนั่นแหละ เออฆ่ามันเฮ้ยกูจะลงไม่ได้กดนี่อ่ะเฮ้ยติดอะไรวะ โอเค เออนั่นแหละ อืม อ้าวไปไหนแล้วล่ะไอ้เหี้ย อ๋อไปกัดไอ้สามเขามึงกัดโดนไหมเนี่ย มา ทีนี้เราก็ต้องทำการคราฟของเลยครับอย่ารอช้าอยู่ใยครับเลยครับ มาเลยมาเลยครับเลย เอาวางไว้ตรงไหนได้บ้างวะ ลงมาอีกลงมาอีกนิดนึงลงมาอีกนิดนึงโอเคลงมาอีกนิดนึง นั่นแหละ เปิดเลยการย้ายโอเคอย่างนึง โอเคนั่นแหละ ทำการย้ายแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเอาไอ้จับตัวอะไรไปดีนะ นกนี่ต้องใช้โบล่าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่วะนกตัวนี้ เลเวลสองพันโอ้ยนี่เป็นหมื่นนี่เหรอวะ เฮ้ยค่าสลบเป็นหมื่น แล้วไอ้ตัวเฮ่ล่ะ เลเวลเท่าไหร่ห้าร้อยหกสิบกว่า จะต่อยให้มันสลบได้หรือเปล่าวะ เอ้ย ถ้าเกิดว่ากูต่อยโดนสามเขานี่มันคงไม่ง่ายน่าดูเลยครับเรามีหอกยาสลบอยู่นี่หว่า สามเขาขอหอกยาสลบหน่อย โอเคแล้วก็อันนี้ด้วยโอเคมาเลยเบอร์รี่ดำด้วยแล้วเราลองดูหอกยาสลบก่อนครับว่ามันผลิตอะไรได้บ้างขาด flint ขาด flint เหรอขาด flint กับไอ้ไฟเบอร์ ผมคิดว่าไฟเบอร์นี่น่าจะอยู่ไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู flint มามาหนึ่งไฟเบอร์มีไหมไฟเบอร์ต้องมีดิหรือไฟเบอร์ต้องอยู่ในสามเขา เฮ้ยไม่มีนี่หว่า ไฟเบอร์ก็ต้องเก็บเองละ โอเคเก็บของก่อนฟาร์มเลย ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เฮ้ยหย่อมนี้มันฟาร์มไม่ได้เหรอ หรือมันฟาร์มได้แค่หย่อมใหญ่ๆวะ โอเค มาอันนี้ใช้โคเบอรี่แปดอันนี้ห้าเอาอันนี้ดีกว่า ทำเยอะๆเลยครับผลิตมาให้เยอะเลย เอามาแล้วก็เอาชิ้นส่วนนี้มาวางเลยครับโอเค ไหน โอเค แทงก่อนเลยครับ โอ้โหไอเลยนี่หว่า โอ้ยเฮ้ย อะไรฮะเออเอาละ อืมอืม ทิมก่อนเลยครับโอ้ย เอาตัวเฮ่ตัวนี้แหละมา อะไรอะไร โอ้ยอุ้ยอุ้ยชุดชุด ชุดจะพังแล้วครับ สลบโอเค มามีอะไรบ้างยัดเนื้อเข้าไปเลยโอเค เอาอันนี้มา ชุดเกราะ repair ได้ไหมเนี่ย repair repair อีก repair โอเค ค่าหิวลดลงไหมเฮียค่าสลบแม่งไงนี่อีกแล้ว ยัดเบอร์รี่ดำไปอีก โอ้โหชุดหนังชุดหนังกูโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย ไป ตื่นยังเนี่ย โอเคครับอ่ามันก็ตื่นแล้วครับโอเค จับได้ยัง ไป โอ้ ดูนี่ทีครับ โอเคปิดทัดก่อนว้าวอุ้ยสวยงามเว้ยมันทำอะไรได้บ้างเอ้าอุ้ย อ่า นี้คือท่ากัด มีท่าอะไรอีกโยกหัวแล้วก็ท่าอะไรอีกดูค่าพลังของมันนะครับอ๋อเลือดมาที่ห้าหมื่นแล้วก็โอ้น้ำหนักมาสี่แสน speed มาสามร้อยกว่างั้นอ่า up damage ไปก่อนนะครับ stamina ก็โอเคแล้ว งั้นก็ก็ อืมนั่นแหละ up ไปเลยครับ โอเค นี่แหละครับที่ผมบอกว่าจะมาจับตัวประหลาดที่แบบว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับโอเคโอ้ speed นี่ up แป๊บเดียวขนาดนี้เหรอวะ เลือดไปประมาณนี้ก่อนเลย ไป มันปีอะไรได้บ้างวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยตลกว่ะ เฮ้ยผมชอบนะครับมันตลกดีไอตัวเนี้ย อืม นี่ตลกดีอ่ะ ว้าว ไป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  ลงน้ำไวไหมอุ้ยไวเป็นบ้าเลย โอ้ย ว้าไอ้คอยาว โอเค ไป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 ชอบมากเลยครับไอ้ตัวนี้ มันรู้สึกว่า เล่นทีไรมันก็เหมือนกับสนุกทุกทีเลยครับตอนที่มันชอบปีนนั่นปีนนี่ครับโอ้ย เวลาปีนไวก็ โอเค อยู่ไหนละ เออนั่นแหละปีนตรงนี้แหละ โอเคดีมาก ไปทางนี้ไปทางนี้ ลงไปอีกลงไปอีกโอเค เออมึงอยู่ตรงนี้ไปนะเดี๋ยวกูเรียกมึงเมื่อไหร่มึงต้องมานะเออ ใช่ไหมแองแคโรใช่ไหมไฮโซโลท็อปโอเค เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เจอบอล เลเวลเท่าไหร่เปิดทัดดูก่อน E ก่อนเลย นิดเดียวนิดเดียวครับมัน tame ได้นี่หว่าไอตัวนี้ E อีกครั้งหนึ่งโอเค เป็นไงบ้าง โอเคนะ โอ้โหสวยงามครับ สวยงามสวยงาม โอ้ ว้าว ไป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  นี่มีตัวนิ่ม เออ หรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอาฮะที่ไหนแล้วเฮ้ยแหลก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  อ่าไอตรงนั้นมัน ตัวอะไรโดนวะเนี่ยอ๋ออะโลโซลัสตาย ปิดทัดด้วยอ๋อตรงนั้นมีเต่าเฮ้ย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 มันขโมยอะไรไป มึงอย่ามึงอย่า ไอตัวขโมยไข่มึงก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ไปเราว่ายน้ำกันดีกว่าครับ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไปอีกครับ เราก็จะพาไอ้เจ้านี่ไปเดินเล่นนะครับโอเค นั่นแหละ ไปไปเดินเล่นกันเลย ตัวนิ่มกับเตา ตรงนี้ก็เป็นถิ่นที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งเลยครับ พ้นจากสัตว์ร้ายมานิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนเลยครับ เพราะผมรู้เฮ้ย นี่มันทีเล็กลงมาจากข้างบนเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เปิดทัดก่อน เล็กเลเวลเท่าไหร่สองร้อยกว่าเฮ้ย โอ้ย ชุดเกราะพังอีก โอ้โห การโจมตีของมันวงกว้างมากเลยครับ เดี๋ยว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  เฮ้ยมันลงมาได้ยังไงวะ โอ้ เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย โหมั่วซั่วไปหมดเลยครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ตรงนู้นก็อะไรอีกอะ รถไฟเบอร์ โหมึง โอ้ยมึงฆ่าเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอะเกิดจากตรงไหนอีกอะ โอ้ย เลวร้ายกว่าเดิมอีกครับ อืมมาบอเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่อยู่ตรงไอ้ไมโครเซราปเตอร์ดีกว่าครับตัดไปเลยโอเคครับสรุปเลยเพราะว่าตอนนี้เราที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ได้เจอไข่อินโดมินัสเล็กด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะครับว่าไข่อินโดมินัสเล็กมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับไข่อินโดมินัสเล็กนะครับโอ้แล้วก็ตอนที่ตายก็เจอเจอบอลที่ตายไปด้วยครับโอ้สาเทมเจอบอลมาได้นะครับก็ดันไอ้พวกไมโครซีแรปเตอร์ครับมาฆ่าอีกทีนึงครับโอ้บ้าบอจริงๆเลยครับไอ้ข้างบนนี่มันอันตรายมากเลยครับโอ้ยสุดยอดจริงๆเลยมัน ทำไปได้ยังไงวะ เฮ้ยตัวเฮ้ลงมาดิลงมาได้ยังลงมาลงมา ลงมา โอเคลงมาไหมลงมาไหม ยังไม่ลงมาอีกเฮ้ย ลงมาเปล่าเนี่ย อ้าว เฮ้ย มันยังไม่ลงมาอีกเหรอวะ เฮ้ย โอเคครับ อ่า ใครที่สงสัยนะครับที่ผมไว้ผมยาวนะครับ เพราะว่าผมก็เปิดคอมไว้นานมากเลยครับ ทิ้งไว้หลายชั่วโมงเลยครับ ผมมันก็เลยยาวนะครับ ผมลืมปิดเกมนะครับ เมื่อตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยว Metal Future ก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ